สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือทุกคนอาจจะคิดว่าในสวนกาแฟเรานะคะ จะมีแค่กาแฟหรือว่าปลูกผักทั่วไปนะคะ
ชาวสวนนะครับ ตาบวมเลยวันนี้
<laughs> เราจะเรียกว่าเป็นผักอินทรีย์นะคะ ใบจะหยักๆที่เห็นอยู่เป็นคะน้าฮ่องกงค่ะ
เก็บผักเจ้า
เก็บผักเจ้า <laughs> ฮอปะจ้าเนี่ยจ้าอุ้ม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 อุ้ย
ไม่จะ
นี่ไงพอจะบอกได้ไหมคะว่า
อ่าวันหนึ่ง
เริ่มแรกเลยอะค่ะว่า
อ๋อตั้งแต่เพาก้าเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะ นมสดพวกเนี้ยเราก็ทำเองแล้วก็พ่น
ค่ะ จุ๊บ อืม อันนี้ทุกคนเป็นทริคเลยนะคะ เต็มตะกร้าเลยวันนี้มาช้อปปิ้ง ในซูเปอร์มาร์เก็ต ตามมาเลยค่ะ
แล้ว
นี่นะคะหน้าตาอาหารวันนี้
อร่อยกว่า
สวัสดีค่ะวันนี้
ค่ะ ทำไป สบายละ ค่ะปะ
ผักสลัด
ไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะลูก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกัน สวัสดี
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ไปเก็บผักสลัดค่ะ
นี่ไปกินสลัดค่ะ
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Okay, let's go ไหม
Let's go
อืม นี่ก็เป็นสวนผักที่แม่ปลูก อันนี้เขาเรียกคนเมืองเรียกอะไรนะเธอ
มะเขือพวง
มะเขือพวง ฟักทอง อันนี้ดอก อันนี้ใบยาสูบนะ เอาไว้เคี้ยว
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ไปเลย
เย้ นาโต มาไม่ไป
คือทุกคนอาจจะคิดว่าในสวนกาแฟเรานะคะ จะมีแค่กาแฟหรือว่าปลูกผักทั่วไปนะคะ แต่ว่าเรามีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ อันนี้ทำเพิ่มอีกหนึ่งโรงนะคะ
โดนต่อยไง
โดนอะไร
พึ่งไง
เมื่อไหร่
เมื่อวานอะตรงเนี้ยทำตรงเนี้ย
ว้าว โรงใหญ่มาก อันนี้มีพี่เขยทำนะคะ
ฮัลโหล
คือ พี่ลูนะคะคนนี้
อันนี้ใครเหรอ
อันนี้อาบู
อ๋อปุ๊บมาทำอะไร
พี่ลูแนะนำตัวหน่อย
เอามาทานดูสลัด
ชาวสวนนะครับ ตาบวมเลยวันนี้ <laughs>
<laughs> โดนอะไรอ่ะ
โดนพึ่งโดนพึ่ง
นี่นะคะเป็นผักสลัด อินทรีย์นะคะ ผักสลัดที่เราปลูกอยู่นี่นะคะเราจะเรียกว่าเป็นผักอินทรีย์นะคะเดี๋ยวหวานจะมาเปิด Google ให้ดูเลยนะคะว่าคำนิยามของคำว่าผักอินทรีย์มันคืออะไรนะคะ นี่เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะ ผักอินทรีย์ นี่นะคะ ผักอินทรีย์เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ผักอินทรีย์หมายถึงผักที่มีระบบการผลิตแบบไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะและไม่ใช้พันธุ์พืชที่ตัดต่อพันธุกรรมมีการใช้ปุ๋ยที่มาจากธรรมชาติเท่านั้นผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้จึงมีความสะอาดและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตามกรรมวิธีของเกษตรอินทรีย์และเป็นระบบการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้เราจะใช้ ขี้ไก่นะคะเป็นปุ๋ยเดี๋ยวจะแนะนำผักก่อนนะคะที่เห็นอยู่เป็นคะน้าฮ่องกงค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นฟิลเล่นะคะให้ดูใกล้ๆ ใบจะหยักๆอันนี้แบบ กินกับ ทำเป็นสลัดนี่กรอบมากเลยนะคะ อยู่ได้นานด้วยนะคะ แล้วก็ ที่กำลังเก็บอยู่ตรงนี้นะคะเป็นคลอสนะคะ นี่ สดมากคือตัดเสร็จนะคะก็เก็บใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปส่งเลยสดมาก อันนี้หวานหวานชอบอันนี้นะคะไปกินเป็นสลัดก็อร่อยนะคะหรือว่าจะเอาไปแกงไปต้มก็อร่อย มันหวานมากเลยนะคะ
ตรงนี้ไง
แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่อันนี้เป็น Red Oak นะคะ
โอเค
นี่
เก่งมาก
มันจะสีแดงๆนี่นะคะ อันนี้ก็อร่อย
เดี๋ยวจะเก็บไปทำอาหารนะ
ไม่ขมนะคะ
เดี๋ยวจะทำ
ป้าคะอันนี้
ซีซ่าสลัด
เดี๋ยวจะทำซีซ่าสลัดนะคะคุณจอนบอก
ซีซ่าสลัดแบบอาขานะ
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยแล้วก็ตรงนี้นะคะที่สีเขียวก็จะเป็นกรีนโอ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้ทานกินสลัดนะคะ
กินสลัดเหรอคะ อาบูชอบกินผักไหมโฮปะจ้าเนจ้า
ไม่ใช่
อืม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  <laughs> เดี๋ยวไปชมดีกว่า ว่าเขาเก็บกันยังไงนะคะ วันนี้ตัดไปส่ง สวัสดีค่ะ <laughs>
เก็บผักเจ้า
เก็บผักเจ้า <laughs> เป็นคนเหนือแล้วเจ้า <laughs> นี่นะคะ อันนี้ป้าอีนะคะ <laughs> ป้าอีเก็บเก็บยังไงคะเนี่ย เก็บอย่างนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็เอาใบที่เสียออก อืม แล้วก็ตัด อ่า เก็บตัดออกมาแล้วก็เอาใบที่ไม่สวยออกเนาะ แล้วก็ตัด โอเค ก็วางไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเก็บใส่ตะกร้า โอ้ ดู บวบใบใหญ่ มีร่องรอยของหนอนด้วย อุ้ย นี่ไง โอ้โห เกาะอยู่ตรงนี้ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
จะตัดประมาณนี้ ตอนแพ็คอะไร
นี่ตัดประมาณนี้ อืม อันนี้จะไปทำอะไรกินคะ
เดี๋ยว
ไปผัดไหม
ไปผัดผัดคะน้า
ผัด คะน้าฮ่องกง นี่นะคะ คนดูแลผัก
ใช่ครับ
เอ้ย ทำไมมืดๆอ่ะ
คนมันมืดอยู่แล้ว
อ๋อ
คนมันมืดอยู่แล้ว
<laughs> คนมันมืดอยู่
<laughs>
<laughs> อันนี้พี่หลูดูแลผักยังไงคะ หลักๆเลย
อ๋อ หลักๆเราต้องดู ทุกวันครับ
ค่ะ
ดูหนอน แล้วก็เปิดดูใต้ใบครับ ดูพวกเพลี้ย
โอ้ เปิดดูทีละต้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่ต้องเดินดูทีละแถวนะครับ
โอ้โห
ต้องละเอียดหน่อยไม่งั้นไม่ได้ขาย
<laughs>
<laughs> หนอนกินหมดครับ
โอ้ โอ้ สุดยอดมากเลย
ไอ้นู่นอะคณะฮ่องกงเนี่ยที่จอร์จเก็บเนี่ยครับ
ค่ะ
หนอนชอบมากเลย
อ๋อ ใช่ใช่เมื่อกี้เจอหนึ่งตัว
ถ้าเผลอไม่ได้เลยครับ
อันนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่า
เอ่อวันหนึ่ง
เริ่มแรกเลยอะค่ะว่า
อ๋อตั้งแต่เพาะกล้าเหรอ
ใช่ค่ะ
เพาะกล้าตั้งแต่หยอดเม็ดใช่ไหมครับหยอดเม็ดนี่ต้อง
ค่ะ
ตั้งแต่หยอดเม็ดแหละแล้วก็ต้องบ่มอีกสามวัน
บ่มสามวัน
จนมันงอก
อ๋อค่ะ
ขึ้นมานะ แล้วก็มาลงอนุบาล
ค่ะ
สักสองสามวัน แล้วเข้าลง
ต้นมันประมาณไหนถึงจะเอาลงได้คะ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะคะ
ประมาณสามข้อมั้ง
ประมาณสามข้อนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ถึงจะเอามาลงดิน
ประมาณสิบเก้าวัน
สิบเก้าวันค่ะ
แล้วก็ลงดิน ลงดินนับไปอีกยี่สิบห้าวัน เก็บได้
โอ้ นับไปอีกยี่สิบห้าวันนะคะ ก็คือดูแลให้เต็มที่เลยสิบ ยี่สิบห้าวันนะคะเก็บ
ใช่แล้วก็เก็บเก็บได้เก็บขายได้
อืม
ยัง
ห้าวันแรกนี่เปิดน้ำทุกวันครับตอนเช้าประมาณสิบนาที
อืม
แล้วแต่เราต้องดูเอามือเขี่ยเขี่ยใต้ดินครับ ถ้ามันแฉะเกินก็ไม่ต้องให้
อ๋อ
อันนี้ยังพอได้อยู่
อ๋อ ดูแบบ
ใช่ห้าวันแรกนะที่ลงดินอะ
ควัดดินออกมา
ทุกวันเลยครับ
อ๋อ
เพราะแดดมันแรงเนาะ มันจะเหี่ยว
อืม
พอหลังจากนั้นเราก็เจ็ดวัน สำหรับพี่นะ ก็พ่น นมอะไรพวกเนี้ย ฮอร์โมนที่เราหมักเองใช่ไหม
มีอะไรบ้าง
น้ำหมักผักพวกเนี้ย แล้วก็ฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนไอ้พวกนมสดพวกเนี้ย เราก็ทำเองแล้วก็พ่น
ค่ะ อ๋อ
ให้มันชุ่มๆเลยครับ ใส่ ทางใบด้วย แล้วก็ปล่อยหม้อปุ๋ยอยู่ข้างบน ทางน้ำทางใบ
อืม
แล้วก็อีกสามวันก็พ่นอีกไปเรื่อยๆครับ
อืม
ต้องทีหน่อย ใบมันจะได้ใหญ่ๆหนักๆใช่
พ่นน้ำหมักนมนี่ใช่ไหมคะ อ๋อ
น้ำหมัก เศษผักเนี้ยที่เราตัดนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ไปหมักแล้วก็มาพ่นต่อ
อย่างเศษผักพวกเนี้ย
อ๋อเอาเศษ เศษผักนี่เหรอ
ใช่ใช่นี่ก็มีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ทิ้งนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องเก็บใส่
อ๋อ นี่ไม่ทิ้งนะคะ นี่จะเก็บมาทำเป็นน้ำหมักต่อนะคะ
ใช่ครับ น้ำหมักผัก
โอ้โห สุดยอดเลย
ยิงให้ให้สัตว์ก็ได้
ใช่
อ๋อ ไปให้ไก่ให้อะไรก็ได้
ให้ไก่ให้
ไก่ให้หมูก็ได้
หมูที่เราเลี้ยงอยู่ข้างล่าง
เพราะมันเป็นมันเป็นอินทรีย์ไงเรา
ค่ะ
ใช่อินทรีย์ครับ
ไม่ได้ใช้สารเคมี
อืม โหดีมากๆเลยนะคะ
น้ำหมักผักเดี๋ยวตอนทำก็ จะถ่ายทำก็ได้นะ
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> เดี๋ยววันนี้แหละครับ ให้เขาเก็บให้ครับ
อ๋อ โอเค
ก็จะไปทำ
ค่ะ
มันหมดแล้ว ปุ๋ยหมัก
เดี๋ยววันวันนี้หวานขออนุญาตเก็บผักไปทำกับข้าวค่ะ
ได้ครับ อันนี้ก็ได้นะ กินเล็กโอเนี่ยครับ
ค่ะ
ฝั่งนู้นได้แล้ว
ค่ะ เก็บไปแล้วค่ะพี่
ฝั่งนู้นอะไรใหญ่
จะ <laughs> ไปทำสลัด
เมื่อกี้เมื่อกี้เก็บที่เศษเศษ แล้วไอ้ตัวนี้นะ
อันนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะ ถ้าแดดมันร้อนมันจะใบมันจะขอบไหม้หมดเลย เขาจะไม่เอา
อ๋อ
ถ้าแดดร้อนเราก็ต้องใส่ โบโด
เดี๋ยวเราจะเอาฟิลเล่ไปทำสลัด อืม <laughs>
ฟิลเล่จะกรอบๆ
กรอบมาก ชอบมาก
อร่อยเนี่ยเวลา
อยู่ได้นานด้วย
จิ้มกับน้ำน้ำพริกมะเขือเทศก็เลย
อินทรีย์กับ ไอ เคมีมันจะแตกต่างเลย
เคมีอร่อยกว่าใช่ไหมพี่
อุ้ย
เคมีมัน อืม อร่อยไหมจอร์
<laughs>
<laughs> อินทรีย์มันจะเก็บได้นานกว่านะครับ
พี่หลูบอกว่าอะไรนะ อินทรีย์จะอยู่ได้นานกว่าเคมีนะคะ
ใช่ใช่ถ้าเราเก็บเกี่ยวแล้วครับ เอาไว้มันจะโคนมันจะไม่เน่า
อ๋อ
ถ้าสังเกตเลยถ้าเป็นอินทรีย์มันจะ เอ เคมีมันจะเน่าโคนอ่ะ จะเก็บได้ไม่นาน
อ๋อ โอ้ อันเนี้ยทุกคนเป็นทริคเลยนะคะ ไปสังเกตผัก
อันนี้อยู่ได้นานครับ
ของตัวเอง ซื้อมาถ้าไว้แค่วันสองวันนี้เน่าแสดงว่าเป็นเคมีนะคะ
หรือว่าก็ จี เอ็ม พี
อันนี้ให้น้ำเยอะ
รากเน่าใช่ไหม
ใช่ จะเป็นเงี้ย
จริงมันก็ละเอียดอ่อนเนาะ
จะไม่สมบูรณ์
อืม วันนี้ตัดตัดกี่ตะกร้าคะพี่หนุ่ม
โอ้แต่สวนผัก
น่าจะสี่สิบห้า
สี่สิบห้า อันนี้ลงนี้ก็พ่อก็ช่วยสร้างนะคะ
พ่อทำหมดเลย
<laughs> พ่อทำหมดเลย <laughs> เป็นวิศวะนะคะ วิศวะประจำประจำไร่ค่ะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป
สี่
ทำกับข้าวรอคนเก็บผักทุกคนเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะ
สาม สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
ทำผักสดๆนี้ให้กินค่ะ ตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยวตามไปนะอบูมามีไปแล้วนะ
นี่นะคะ ผักใส่ตะกร้า เต็มตะกร้าเลยวันนี้มาช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม เนี่ยกินซะ
อือหือ
ยังไม่ตัดต้นใหญ่ๆนี่ไปอ่ะ
อือหือ <laughs> สดมาก ตาบุก็กินอ่ะบุก็กินไอ้บุกินสิคะ ยำยำ อร่อยไหมคะ
อืม
โฮปะจ้าเนจ้า
อืม
ใครที่มาเที่ยวที่ฟาร์มของเรานะคะ ก็จะได้กินผักสลัดที่สดแบบนี้นะคะ จากโรงผักสลัดเลยนะ แถมยังปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะ มาเที่ยวที่บนดอยได้บรรยากาศดีๆ ก็ได้สุขภาพดีๆกลับไปด้วยนะคะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ยอด มะระหวานนะคะ หรือไซโยเต้นะคะ หรือว่าฟักแม้วนะคะ อันนี้จะเก็บลูกมัน ไปแกง นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราได้อะไรบ้าง อันนี้เป็นไซโยเต้นะคะ อันนี้ดอกฟักทอง นี่ แล้วก็อันนี้ฟิลเล่นะคะ นี่คะน้าฮ่องกง มะระหวาน เรดโอ๊ก แล้วก็มี กรีนโอ๊กค่ะ อันนี้เป็น cos นะคะ baby cos แดนแดน เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันดีกว่าค่ะ
นี่นะครับก็เป็น ยำมะเขือเทศนั่นแหละ ก็คือซีซ่าสลัดบนดอยนะฮะ ราดลงไปเลย
<laughs> นี่เป็นสไตล์ บนดอยนะคะ
อืมดูแล้ว
นี่นะคะหน้าตาอาหารวันนี้
อร่อยกว่า
นี่เป็นสลัดแบบฝรั่งซีซ่าสลัดนะคะ นี่เป็นสไตล์บนดอยนะคะเดี๋ยว
ซีซ่าสลัดแบบบนดอย
ตาบนตัว
ค่ะ
ก็คือว่า
เดี๋ยวให้พ่อชิมดู
นี่ก็อร่อยอยู่ สองอย่างนี่แหละอร่อยผมว่า
อันไหนอร่อยกว่าพ่อ
แต่ก็อันนี้ก็อร่อยนี่ก็อร่อยเป็นแสบๆนิดนึง
<laughs>
แต่อันนี้จุดนี้นะอร่อยอีกอย่างหนึ่ง
พ่อบอกว่าอร่อยทั้งคู่นะคะ
ทั้งคู่นะ
อาจจะเป็นเพราะว่าผักมันสดก็ได้
อืม
อ่ะพูดในรู้เลย
อ่ามากินข้าวกันค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย